ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะมีความสำคัญมีบทบาทสำคัญค่ะในการสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชนรวมไปถึงการสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วยค่ะโดยมีการนำแนวทางทุนปรัชญาความมั่นคงขับเคลื่อนพัฒนาจากความร่วมมือของหลายภาคส่วนในกิจกรรมร่วมแรงกายประสานแรงใจป้องกันภัยชุมชนแดนใต้ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทำความเคารพ
ศักยภาพการดูแลรักษาความปลอดภัยในชุมชนหมู่บ้านของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบบ้านบ่อเจ็ดลูกตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาได้รับการฝึกฝนทักษะจากเจ้าหน้าที่ความมั่นคงให้เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญช่วยสนับสนุนงานด้านความปลอดภัยในชุมชนซึ่งจังหวัดยะลาดำเนินการในกิจกรรมรวมแรงกายประสานแรงใจป้องกันภัยชุมชนแดนใต้พัฒนาศักยภาพชรบนำร่องการใช้แนวทางทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคงมาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่และร่วมพัฒนาชุมชนจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนสันติสุขจึงจะเกิดขึ้น
ความหมายความว่าทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคงมันเป็นรูปแบบตัวแบบหนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกับการทำงานการมีส่วนร่วมของชาวบ้านในพื้นที่ทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคงเนี่ยมันมีอยู่3แบบในพื้นที่ระดับตำบลเนี่ยสามารถหาได้ทุนแรกก็คือทุนทางปัญญาก็คือผู้ที่มีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมทำในเรื่องของการแก้ปัญหาสำหรับทุนทางสังคมก็เป็นเครือข่าย ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาเหล่านั้นสุดท้ายเป็นทุนที่สำคัญนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับทุนทรัพย์ ซึ่งในพื้นที่เนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนร่วมในการเข้าแก้ไขปัญหาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เนี่ยสามารถร่วมเป็นทุนทรัพย์ได้ทั้งหมด
โครงการนี้ได้ริเริ่มมาตั้งแต่ปี 59 ซึ่งทหารได้ดำเนินการ ไปมาทุกปีอยู่แล้วนะครับจึงเริ่มโครงการนี้ต่อในปีนี้การปฏิบัติการของ ประชาชนในการรักษาพื้นที่ผมคิดว่าดีที่สุดดีกว่าตำรวจทหารในการปกป้องพื้นที่ของตัวเองอยากจะให้ชาวบ้านนะครับหวงแหนพื้นที่ของตัวเองให้มากที่สุดฉะนั้นผมจึงได้ริเริ่มว่า จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติร่วมกันนะครับโดยเฉพาะทุนปรัชญาซึ่งมี ทั้งหมด 3 ทุนนะครับที่ได้ดำเนินการไปอยู่นะครับ ก็ต่อไปก็ต้องดำเนินการต่อเนื่อง
หลายคนยังคงมองว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่สีแดงจากเหตุความรุนแรงในพื้นที่จากความไม่เข้าใจไม่พูดคุยเห็นต่างทางความเชื่อศาสนาและสังคมแต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่นี่อยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมแตกต่างที่ไม่แตกแยกและยังทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อชุมชนร่วมกันอีกด้วย
ฝึกทบทวนชรบนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่า ตามหน่วยชรบเวลาจะตั้งเวรยามอะไรต่างๆทางตรวจรถตรวจราต่างๆเวลากลางค่ำกลางคืนเราตรวจลาดตระเวนนี่ ก็มีความ ควรปึกแผ่นเป็นเหนียวแน่นดีเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ต่างๆให้กับหน่วยงานชรบที่ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดด้วย ตรงนี้ก็ดีใจมากครับ
วันนี้ทางชมรมพสบจชตน่ะหรือว่าพสบจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็มีความยินดีที่เราจะเป็น ทัพหลังนะคะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งของเครื่องใช้นะคะหรือว่าสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยที่จะสามารถทำให้งานของชรบเองหรือว่างานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยสามารถบรรลุ วัตถุประสงค์นะคะ
ทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคงหนึ่งแนวทางในการขับเคลื่อนความสันติสุขจากทุน3ทุนคือทุนทางปัญญาทุนทางสังคมและทุนทรัพย์แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะเกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืนได้คือการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนหมู่บ้านจากความรักความสามัคคีความเข้มแข็งให้เป็นรูปธรรมและเกิดผลสำเร็จเป็นเครือข่ายประชาชนสนับสนุนเจ้าหน้าที่ความมั่นคงให้เกิดความปลอดภัยเป็นสังคมที่สงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนต่อไป อุสมาน ปูลภาระเปะถ่ายภาพณัตยาสายวิริยะทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา